ครับสวัสดีครับคุณเจษฎาคุณพินิมนต์ครับ
ค่ะ คงจะพอได้ติดตามข่าวนะคะ ไม่รู้ว่าทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยเนี่ยมองถึงการที่จะใช้งบประมาณเพิ่มเติมในการที่จะมาดูแลรัฐสภาของไทยยังไงบ้างคะ
ครับการใช้เงินของภาครัฐเนี่ยยิ่งนานยิ่งน่าเป็นห่วงครับ
ค่ะ
ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้เราก็รู้ว่าบ้านเราอ่ะมีคอร์รัปชันหนักหนาจนวิกฤตมากเหลือเกินนะครับแต่ในวันนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นเพิ่มมากขึ้นนะก็คือว่ามันมีวิธีการใช้เงินงบประมาณภาษีประชาชนใช้ทรัพยากรของรัฐ จะเป็นที่ดินหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับไปในลักษณะของการฟุ่มเฟือยครับและเห็นด้วยกับที่คุณอาจารย์สฤณีพูดไว้เลยนะครับก็คือเป็นการใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้มีอำนาจจะเป็นอำนาจบารมีอวดหน้าอวดตากันหรือเสพสุขตัวเองก็ไม่รู้ล่ะแต่ตรงนี้กำลังเป็นคอร์รัปชันรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ใหม่นะครับที่เรียกว่าการมีผลประโยชน์ทับซ้อน และกำลังทำกันอย่างชอบธรรมด้วยกฎหมายด้วยซ้ำไปสิ่งนี้กำลังสร้างความเสียหายให้มากครับ
อืม ค่ะ
แต่เรายังไม่เห็นเลยว่าเราจะหยุดตรงนี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ
ค่ะอย่างอาคารรัฐสภาค่ะ
ค่ะ
ถ้า คุณมานะประเมินดู มันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนกับการที่จะต้องทุ่มงบประมาณในการปรับปรุงต่างๆ โดยที่อยู่ในสภาวะที่ประเทศกำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตหลายๆด้านอยู่ณขณะนี้นะคะ
ครับ อาคารนี้ ในเมื่อประมาณสักหกปีที่แล้วนะครับ มีโครงการสร้างอาคารจอดรถอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ผมไม่ไม่ทราบว่าทำไมถึงเลิกไปซึ่งคราวนั้นน่ะใช้เงินหลักร้อยล้านนะ
อืม ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่สี่พันล้านอย่างอย่างอย่างเวลาปัจจุบันปัจจุบันนะครับทีนี้เราลองดูครับวันนี้ที่จอดรถจุได้ประมาณ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย คันหรือพันหรือ สองพัน คันโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
มันก็จะขาดที่จอดรถก็จะขาดอยู่บ้างในวันที่มีการประชุมสส
ค่ะ
นะแต่ถ้าวันนี้ สองพัน คันขาดอยู่บ้างแล้วมีความจำเป็นอะไรจะต้องเพิ่มอีก สี่พัน คันและเป็นการก่อสร้างที่ใต้ดินขนาดนั้นทำให้งบประมาณมันแพงมหาศาล
อืม
นะครับอันนี้คงต้องมีการทบทวนครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเออ ยังไม่ได้อนุมัติกันเลยว่าจะให้ก่อสร้างในราคาขนาดนี้แต่ไปอนุมัติให้มีการออกแบบแล้ว
ค่ะ นั่นสิ ค่ะ
แล้วถ้าไม่ไม่ไม่อนุมัติกันเงินอันนี้สูญเปล่าหรือไม่ครับอีกประเด็นหนึ่งนะจากการที่ฟังสสฝ่ายรัฐบาลบอกว่า
ค่ะ
สมควรแล้วทำเลยพัฒนาพัฒนาสถานที่ราชการพัฒนา อาคารของรัฐสภาเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
มีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากตั้งข้อสังเกตฟ้องท่านผู้ชมรายการในฐานะประชาชนนะครับ
ค่ะ
นักการเมืองเวลาที่เขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็จะชี้อยู่ตลอดว่าไอ้นั่นโกงไอ้นี่โกงไอ้นั่นไม่เหมาะสมไอ้นี่ไม่เหมาะสมแต่เวลาตัวเองมีอำนาจ มีอำนาจที่จะใช้เงินจะใช้อำนาจนะครับคนพวกนี้กลับมองข้ามที่จะพูดเรื่องการรักษาผลประโยชน์พูดมองข้ามที่จะพูดเรื่องเอ่อการป้องกันคอร์รัปชันครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ
ค่ะ สิ่งที่ดร.มานะบอกก็คือพยายามจะชี้เรื่องของคอร์รัปชันที่เข้ามาอยู่ในเรื่องของการสร้างการต่อเติมทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือตรงจุดไหนที่มันเป็นตัวชี้คะว่ามันมีโอกาสที่จะมีการทุจริตคอร์รัปชันเข้ามาอยู่ในกระบวนการทั้งหลายอะค่ะ
คือ การก่อการก่อสร้างในภาครัฐเนี่ยนะครับปีหนึ่งเจ็ดแสนกว่าล้านเนี่ยเราก็เจออยู่ครับว่าจะเป็นคอร์รัปชันใหญ่ๆคือกินเปอร์เซ็นต์กัน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือบางโครงการเล็กๆน้อยๆคอร์รัปชันน้อยนะครับก็ไปโดนเจ้าหน้าที่รีดรีดไถตบทรัพย์เอากับผู้รับเหมาผู้ดำเนินงานนะครับหรือมีบางโครงการที่ขึ้นมาแล้วแต่ผู้มีอำนาจนะเกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนตัวบุคคลนะครับเขาอยากได้ผลประโยชน์บ้างก็ไปยกเลิกโครงการไปยกเลิกสัญญาก่อสร้างเขาอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจออยู่ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นการจะใช้เงินจำนวนมากๆควรได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบจากรัฐสภาเสียก่อนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างอันนี้เป็นของรัฐสภาเอง
อืม
มันควรผ่านกระบวนการ ที่โปร่งใสตั้งแต่ต้นจนจบเสียก่อนก่อนที่จะมีการดำเนินงานนะครับไม่ฉะนั้น
ค่ะ
เราอาจจะมาพูดกันทีหลังว่าสายเกินไปเสียแล้วครับ
อืม ค่ะ แล้วประชาชนเองจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้ยังไงบ้างคะ ดร.มานะ เพราะว่าจริงๆ อย่างการปรับปรุงอาคารรัฐสภาเนี่ย มีหลายอันหลายโครงการหลายเหตุผลที่เขาก็มองว่าปรับปรุงเพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้เข้ามาใช้งานด้วย อายกตัวอย่างอาคารพิพิธภัณฑ์ ว่าจะได้เข้าไปเรียนรู้พัฒนาการประชาธิปไตย หรือกระทั่งการจะถมสระมรกตที่บอกว่า เอ่อ ออกแบบมาเพื่อให้มันมันเกิดความเย็นในอาคารรัฐสภา แต่สุดท้ายก็มีแนวคิดว่าจะปรับปรุงไปทำเป็นห้องสมุดเพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปใช้งาน แต่ในความเป็นจริงคือคนจะเข้าไปในรัฐสภาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากด้วยเช่นเดียวกัน แล้ว คำถามก็คือคนประชาชนทั่วไปเนี่ยจะมีสิทธิ์มีเสียงอย่างไรในการไปตรวจสอบโครงการเหล่านี้ได้เพิ่มขึ้นบ้างนะคะ
ครับ จะดีใจมากกว่านี้นะครับถ้าหากว่า ทันทีที่มีโครงการจะใช้เงินโครงการที่จะปรับปรุงเนี่ยแล้วคนที่เป็นสสเองเนี่ยพูดว่าได้รู้เห็นโครงการเหล่านี้มาตั้งแต่ต้นแล้วได้ตรวจสอบตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
แต่มันไม่ไม่ใช่อย่างนั้นสิครับวันนี้พอถูกเปิดออกมานะครับถูกเปิดออกมาสสจำนวนมากกลับตกใจว่าตัวเองไม่เคยเห็น
ค่ะ เออ
แม้แต่คนที่เป็นประธานรัฐสภาเองอ่ะยังบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ศาลาแก้วอ่ะเขามีไว้เพื่ออะไรครับ
ค่ะ ศาลาแก้สร้างมาทำไม อา ค่ะ
ใช่ครับสิ่งสิ่งที่เราตั้งข้อสังเกตจากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ก็คือว่า กำลังมีการใช้เงินเพื่อไปปกปิดบาดแผลของคอร์รัปชันครับ
อืม ค่ะ
ผมยกโดยเฉพาะไอ้กรณีที่ ทุกวันนี้เวลาฝนตกนะ
ค่ะ
ที่รัฐสภาเนี่ยจะมีการน้ำรั่ว
ค่ะ
น้ำท่วม มีอยู่ตลอดเวลาครับไอ้พวกไม้สักต่างๆทั้งพื้นไม้เสาไม้มันก็ซี่มันก็แตกครับเพราะฉะนั้นไอ้การไปปรับปรุงไม้สักหรือการไปทุบทิ้งไปปรับปรุงไอ้สระมรกตของเขานะครับซึ่งเป็นการทำลายคอนเซ็ปต์
อืม ค่ะ
ของการสร้างอาคารหลังนี้ตั้งแต่แรกเลยว่าเขาก็อธิบายว่ามีสระไอ้มรกตเนี้ยไว้เพื่ออะไรแต่วันนี้จะยกเลิก
อืม
มองว่านี่คือการเอาเงินก้อนใหม่ไปปิดบาดแผลของคอร์รัปชันที่เกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
ในอดีตครับและมันยังฟ้องอยู่ครับ
ค่ะ ดร.ค่ะ ถ้าอย่างนี้ในฐานะที่เราเป็นประชาชนเนี่ยเราจะเรียกร้องเอาความเสียหายที่เกิดขึ้นเหล่านี้ มีช่องทางไหนที่เราจะเข้าถึงเรื่องนี้ได้ไหมคะ
เราเราอยากได้ยินกรรมาธิการหรือสสที่เกี่ยวข้องนะครับเซ็นรับมอบอาคารไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
มาอธิบายกับประชาชนตั้งโต๊ะแถลงต่อสื่อมวลชนชัดๆนะว่าแล้วคุณรับมอบอาคารไปแต่ยังน้ำรั่ว
อืม
น้ำท่วมอยู่ตลอดเวลานะอันเนี้ยคุณจะอธิบายว่าอะไรนะครับทำไมผู้รับเหมาลอยตัวไปแล้วเก็บเงินได้หมดแล้วแต่ปัญหายังคงอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำใหม่นะวันนี้คุณไปจ้างเขาหนึ่งร้อยกว่าล้านเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
คุณวางคอนเซ็ปต์อะไรไว้วางแนวทางอะไรไว้เปิดเผยออกมาสิครับเปิดเผยบนเว็บไซต์ก็ได้แล้วให้สสและกรรมาธิการตรวจสอบพร้อมกับสื่อมวลชนครับ
ค่ะ